สวัสดีครับผู้ติดตามเพจบันเทิงมวยไทย และช่อง Buzz Station
คลิปนี้ก็จะมาให้ข้อมูลนักมวยพร้อมวิเคราะห์ฟันธงศึกมวยไทยเจ็ดสี ในวันอาทิตย์นี้ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สดจากเวทีมวยช่องเจ็ดสี เริ่มถ่ายทอดตั้งแต่เวลาบ่ายสองโมงครึ่งเป็นต้นไป เปิดหัวรายการในวันอาทิตย์นี้ครับ ฟิวพดุงชัยมวยไทย พบกับตำนานสยามพุ่มพันม่วง จะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยแปด ปอนด์นะครับ คู่ที่สองครับ ปูติน สวนน้ำทานคีรี พบกับไทยแลนด์สอรุ่งศักดิ์จะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์ คู่ที่สามเป็นรองคู่เอกครับ โปเยแอสสันป่าตอง พบกับหยกชีลี ทีเอ็นมวยไทย จะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ และคู่ที่สี่ครับเป็นคู่เอกนำรายการ เป็นการชิงแชมป์ว่างในรุ่น หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ เวทีมวยช่องเจ็ดสีครับ เพชรสังวาล สอสมานกาเมนพบกับเพชรหนึ่ง เพชรมวยไทยยิม จะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์นะครับ มาดูมวยคู่ที่หนึ่ง เปิดหัวรายการฟิวพดุงชัยมวยไทยนะครับ พบกับตำนานสยามพุ่มพันม่วง จะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยแปด ปอนด์นะครับ มาดูที่นักมวยมุมแดงครับ ฟิวพดุงชัยมวยไทย นักชกวัย สิบเจ็ด ปี จากจังหวัดสุโขทัยนะครับ สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรนะครับ น้ำหนักไปปล่อย ห้าสิบสอง กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า สี่สิบ ไฟต์ฟิลนี่ก็เป็นมวยฝีมือมวยขวานะครับ เป็นมวยจังหวะ สอง ประเภทตั้งรับจับทางเตะขวาต่อยขวา ฝีมือจัดจ้านนะครับ หลักเหลี่ยม ไอ คิว มวยดี เป็นมวยฟอร์มสดนะครับ ซ้อมที่ค่ายมวยพดุงชัยมวยไทย จังหวัดพิษณุโลกนะครับ สถิติ ห้า ไฟต์ที่ชกไว้ชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง สาม ไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนเพชรสุวรรณสิทธิ์ออสพิบูลที่เวทีมวยราชดำเนินครับ ชนะคะแนนเพชรสิงห์ขอนสอสมานกาเมนที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี ไฟต์ล่าสุดครับชนะน็อกยก ห้า สุกหน้าพยัคฆ์เมืองชน ที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ส่วนคู่ชกนักมวยมุมน้ำเงินตำนานสยามพุ่มพันม่วงครับ นักชกวัย สิบห้า ปี จากนครศรีธรรมราช สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรนะครับ น้ำหนักไปปล่อย ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า สามสิบ ไฟต์ตำนานสยามเป็นมวยขวาเป็นมวยเข่านะครับ รูปร่างสูงยาว ประเภทเปิดเกม กล้าแลกกล้าบวกครับ เป็นมวยเข่าปอดใหญ่ปลายแรง ขวางเสียบขวางแทง ประเภทสูงยาวรูปร่างดีครับ ซ้อมที่ค่ายมวยเพชรสี่หมื่นจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ สถิติ ห้า ไฟต์ที่ชกไว้ชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง สาม ไฟต์ล่าสุด ชนะน็อกยก สอง ยอดตะวันฉาย สิงห์จตุรัสที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ ชนะคะแนนเหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่น ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ไฟต์ล่าสุดครับ ชนะคะแนนเพชรออนไลน์รถสวยจ่าเจตที่เวทีมวยตะวันนา เมื่อวันที่ สี่ ตุลาคมที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับ ก็ฝีมือกับเข่าฟิลนี่ก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่อง เป็นมวยขวาประเภทตั้งรับจับทาง อาวุธหลากหลายนะครับ ช่วงหลังนี้ถือว่าฟอร์มสดมากนะครับ เวท หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ดูว่าจะเต็มเวทมากกว่านะครับ ส่วนตำนานสยาม ไฟต์นี้ปล่อยเวทขึ้นมาเป็นไฟต์แรกนะครับ รูปร่างอาจจะใหญ่กว่า แต่ว่าเวทจะเล็กกว่านะครับ ไฟต์นี้เสียเปรียบทางมวย เพราะว่าต้องเป็นฝ่ายที่ลงทุนเดินเปิดเกมเพื่อเบียดวงในครับ หากจับในไม่ได้ก็จะเป็นงานยากครับสำหรับตำนานสยาม ชอบไปที่ฟิวพดุงชัยมวยไทยครับ ฝีมือดูเป็นได้เปรียบนะครับ ประเภทตั้งรับจับทาง รอดักรอสวนมีลูกถีบทำลายจังหวะอาวุธหลากหลายนะครับ ช่วงหลังนี้ถือว่าฟอร์มสดมากนะครับ เวท หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ดูว่าจะเต็มเวทมากกว่านะครับ ส่วนตำนานสยามไฟต์นี้ปล่อยเวทขึ้นมาเป็นไฟต์แรกนะครับ รูปร่างอาจจะใหญ่กว่า แต่ว่าเวทจะเล็กกว่านะครับ ไฟต์นี้เสียเปรียบทางมวยเพราะต้องเป็นฝ่ายที่ลงทุนเดินเปิดเกมเพื่อเบียดวงในครับ หากจับในไม่ได้ก็จะเป็นงานยากครับสำหรับตำนานสยาม ชอบไปที่ฟิวพดุงชัยมวยไทยครับส่งมวยทางมวยได้เปรียบเบียด หนึ่งร้อยแปด ปอนด์เป็นเวทธรรมชาติ ไฟต์นี้ฟิวพดุงชัยมวยไทยจะเอาชนะตำนานสยามพุ่มพันธุ์ม่วงไปได้นะครับสำหรับคู่เปิดหัวรายการศึกมวยไทยเจ็ดสี
มาดูมวยคู่ที่ สอง ปูตินสอเทียนโพพบกับไทยแลนด์สอลุงศักดิ์จะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์นะครับมาดูที่นักมวยมุมแดงครับปูตินสอเทียนโพหรือปูตินสวนน้ำฐานคีรีนักชกวัย สิบหก ปีจากจังหวัดกระบี่ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตรน้ำหนักไปปล่อยห้าสิบหก กิโลกรัมชกมวยมาแล้วกว่า สี่สิบ ไฟต์ปูตินเป็นมวยเข่าฝีมือครบเครื่องเป็นมวยขวานี่ครับรูปร่างสูงยาวครับประเภทเตะขวาต่อยขวาเตะหนักต่อยแรงครับมาศอกแรงวงในก็มีขวางหน้าจับปั้มค้ำแทงลักเหลี่ยมฝีมือดีซ้อมที่ค่ายมวยสอเดชพันธ์มินะครับสถิติห้าไฟที่ชกไว้ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง สามไฟล่าสุดเสมอ เฟซบุ๊ก ความสุขกระบือไทยที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีครับชกแก้มืออีกครั้งก็แพ้คะแนน เฟซบุ๊ก ความสุขกระบือไทยที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีไฟล่าสุดครับชนะคะแนนเพชรเตชินบางแสนไฟขับที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่สิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมานี่ครับ ส่วนคู่ชกนักมวยมุมน้ำเงินไทยแลนด์สอลุงศักดิ์นักชกวัย สิบเก้า ปีจากจังหวัดสุรินทร์ครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรน้ำหนักไปปล่อย ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมชกมวยมาแล้วกว่า แปดสิบ ไฟต์ไทยแลนด์เป็นมวยขวานะครับประเภทฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักแทงวงในก็มีปั้มรัดมัดตีครับประเภทฝีมือจัดมัดหนักศอกคมแข้งขวาหนักแรงเป็นนักมวยจอมน็อกเอาท์หลักเหลี่ยมสมองมวยดีเก่าเกมกระดูกมวยการพันมวยดีกว่าซ้อมที่ค่ายมวยสอลุงศักดิ์นี่ครับสถิติห้าไฟที่ชกไว้ชนะสี่แพ้หนึ่ง สามไฟล่าสุดชนะน็อกยกสามชัยใหญ่วอสุขสันต์ที่เวทีมวยราชดำเนินครับชนะน็อกยกสองเมืองช้างสอเดชพันธ์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยไฟล่าสุดชนะคะแนนก้องมีชัยวอวรรณนิมิตที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่สองพฤศจิกายนที่ผ่านมานี้ครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็ฝีมือเจอฝีมือนะครับปูตินก็เป็นมวยในรายการนะครับเดิมทีประกบเจอกับ Facebook แต่ Facebook ขอถอนตัวออกไปปูตินเป็นมวยประเภทเข่าผสมฝีมือครับประเภทเตะต่อยแรงรูปร่างสูงยาวนะครับวงในก็มีไล่แขนจับปั้มค้ำแทง เป็นมวยอาวุธหนักแรงนี่ครับล่าสุดนี่ถือว่าโชว์ไว้สวยข้ามศึกไปชนะเพชรเตชินมาที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับในขณะที่ไทยแลนด์ครับไฟนี้ก็มาเข้าเวรแทน Facebook นี่ครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเป็นมวยขวาครับประเภทตั้งรับจับทางดักเตะดักแทงเก๋าเกมเลยนี่ครับ ช่วงหลังนี่ถือว่าฟอร์มสดมากเป็นจอมน็อกเอาท์นะครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่า มวยคู่นี้ก็ฝีมือกับฝีมือนี่ครับสดเจอสดอาวุธหนักแรงทั้งคู่ก็มีโอกาสสูงมากที่จะไม่ครบห้ายกนี่ครับก็จะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์เท่ากันนี่ครับคู่นี้ชอบไปที่ไทยแลนด์สอลุงศักดิ์ครับกระดูกมวยการผันมวยดีกว่าแข้งขวาหนักแรงไฟนี้มาชิงฝีมือที่ต่อที่ดูว่าไทยแลนด์ดูดีกว่าเก๋ากว่าประเภทรอดักรอสวนต้นๆมีโอกาสได้ลุ้นนับน็อกก่อนได้นะครับช่วงหลังนี่ถือว่าฟอร์มสดแรงขึ้นมาชอบไปที่ไทยแลนด์สอลุงศักดิ์ครับเกมที่เบียดเบียดหรือชิงดำมีลูกเก๋าลูกเหลี่ยมเข้ามาช่วยฝีมือดูจัดจ้านกว่าครับไฟนี้ไทยแลนด์สอลุงศักดิ์จะเอาชนะปูตินสอเทียนโพไปได้นะครับ
มาดูมวยคู่ที่ สาม ครับ เป็นรองคู่เอกของรายการครับ โปเย่แอสสันป่าตองครับ พบกับหยกคีรี ที เอ็น มวยไทย จะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์นะครับ มาดูที่นักมวยมุมแดงครับ โปเย่แอสสันป่าตอง หรือว่าโปเย่วอสันใต้ครับนักชกวัย ยี่สิบห้า ปีจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรครับ น้ำหนักปลายๆ ห้าสิบสอง กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า หนึ่งร้อย ไฟต์โปเย่นี่ก็เป็นมวยฝีมือมวยขวานะครับ ประเภทเตะหนักต่อยแรงครับ หมัดสวนศอกสวนอันตราย หลักเหลี่ยมฝีมือดี มีลูกถีบทำลายจังหวะนะครับ ประเภทอาวุธหนักแรง ซ้อมที่ค่ายมวยวอสันใต้จังหวัดเชียงใหม่นะครับ สถิติ ห้า ไฟท์ที่ชกไว้ชนะ สาม แพ้ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง สาม ไฟท์ล่าสุดชนะคะแนนสิงห์ดำกับแฟร์โฟกัสที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีครับ ชนะคะแนนราชเดช ที เอ็น มวยไทย ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี ไฟท์ล่าสุดครับเสมอกับเพชรสยามที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ส่วนคู่ชกนักมวยมุมน้ำเงินหยกคีรี ที เอ็น มวยไทยนักชกวัย ยี่สิบสี่ ปีจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรครับ น้ำหนักปล่อยๆ หกสิบ กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า หนึ่งร้อย ไฟต์หยกคีรีนี่ก็เป็นมวยเข่านะครับ ประเภทวงในแข็งแรงครับ ประเภทจับคอล็อกปล้ำค้ำแทง เป็นมวยหมักหนักครับ ประเภทกล้าแลกกล้าบวก วงในเหนียวแน่นเลยนะครับซ้อมที่ค่ายมวย ที เอ็น มวยไทยนะครับ สถิติ ห้า ไฟท์ที่ชกไว้ชนะ หนึ่ง แพ้ สาม เสมอ หนึ่ง สาม ไฟท์ล่าสุด ชนะคะแนนเพชรฤทธิ์เหล่าชกเจริญราชสีห์ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีครับ แพ้คะแนนเด่นสิทธินายกทวีปตะพงศ์ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี ไฟท์ล่าสุดครับเสมอกับอัธชัยกีฬาสปอร์ตที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็ฝีมือกับเข่านะครับเป็นการวัดกันที่นอกกับในโปเย่เป็นมวยฝีมือในขณะที่ยกคีรีเป็นมวยเข่านะครับประเภทวงในเหนียวแน่นมีลูกดื้อลูกขยันวงในแข็งแกร่งแข็งแรงเป็นมวยเข่าที่ต่อยหมัดได้ดีช่วงหลังสภาพร่างกายแย่แพ้บ่อยนะครับสำหรับหยกคีรีชอบไปที่โปเย่แอสสันป่าตอมครับต้นต้นดูได้เปรียบเตะขวาต่อยขวาเตะพับเตะคานะครับดักเตะดักแทงฝีมือต้นต้นดูได้เปรียบประเภทตั้งรับจับทางส่วนหยกคีรีนี่ต้องไปลุ้นท้ายๆนะครับช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดีร่างกายดูเป็นรองต้นๆไม่ค่อยออกอาวุธชอบไปเร่งในช่วงท้ายๆชอบโปเย่แอสสันป่าตองไฟนี้จะเอาชนะหยกคีรี ที เอ็น มวยไทยไปได้นะครับ มาดูมวยคู่ที่
สี่ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับเป็นคู่ชิงแชมป์ว่างในรุ่นหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เวทีมวยช่องเจ็ดสีครับเพชรสังวานสอสมานกาเมนครับพบกับเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยยิมจะชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับมาดูที่นักมวยมุมแดงครับเพชรสังวานสอสมานกาเมนครับนักชกวัยยี่สิบสองปีจากจังหวัดบุรีรัมย์สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรนะครับ
น้ำหนักปล่อยๆหกสิบกิโลกรัม
ชกมวยมาแล้วกว่าหนึ่งร้อยไฟท์เพชรสังวานเป็นมวยบู๊เดินเปิดเกมเป็นมวยขวาครับประเภทเจาะยางต่อยหมัดฟันศอกเขาในแข็งแกร่งแข็งแรงเดินเสียบเดินแทงกล้าแลกกล้าบวกประเภทเปิดเกมชวนทะเลาะนะครับธาตุมวยดีหัวจิตหัวใจสู้เกินร้อยเลยนะครับซ้อมที่ค่ายมวย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมสถิติห้าไฟท์ที่ชกไว้ชนะสามแพ้สอง สามไฟท์ล่าสุดชกแพ้คะแนนไม้สางคำสอหญิงเจริญการช่างที่วันแชมเปี้ยนชิพลุมพินีชนะคะแนนราชเดชทีเอ็นมวยไทยที่เวทีมวยราชดำเนินไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนเด่นสิทธินายกทวีปตะพงที่เวทีมวยไทยช่องเจ็ดสีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกนักมวยมุมน้ำเงินเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยยิมนักชกวัยสิบเก้าปีจากประเทศฝรั่งเศสสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบห้ากิโลกรัมชกมวยมาแล้วกว่าสี่สิบหกไฟต์เป็นมวยบู๊เดินเปิดเกมชกสนุกเป็นมวยอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีมัดศอกคมอาวุธหนักแรงซ้ายนับขวาน็อกร่างกายแกร่งทั่วแผ่นประเภทเดินได้ห้ายกมีหลายก๊อกเป็นมวยฟอร์มสดร่างกายดีซ้อมที่ค่ายมวยเพชรมวยไทยยิมที่หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับสถิติห้าไฟท์ที่ชกไว้ชนะรวดทั้งห้าไฟท์สามไฟท์ล่าสุดชนะน็อกยกสองอันโตนิโอปีอาน่าที่วันแชมเปี้ยนชิพลุมพินีชนะน็อกยกหนึ่งฮารุยุกิทานิสึที่วันแชมเปี้ยนชิพลุมพินีไฟท์ล่าสุดครับชนะคะแนนดินเนื้อทองดาบพงหนึ่งเก้าหนึ่งที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีเมื่อวันที่เจ็ดกันยายนที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็เป็นการชิงแชมป์ว่างในรุ่นหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เวทีมวยช่องเจ็ดเพชรสังวานเป็นมวยรุ่นพี่นะครับกระดูกมวย การผ่านมวยดีกว่าครับ ประเภทรูปร่างสูงยาวขวางเสียบขวางแทง วงนอกก็มีเตะขาต่อยหมัด ศอกสับศอกฟันอันตราย ช่วงหลังถือว่าฟอร์มสดแรงขึ้นมานะครับ เป็นมวยบู๊ชกสนุก ประเภทไม่มีเกียร์ถอย ไฟต์นี้ลดเวทลงมาชิงแชมป์ หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ ไฟต์ล่าสุดชกไว้ที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์นะครับ ในขณะที่เพชรหนึ่งนี่ก็เป็นมวยฟอร์มสดเลยนะครับ ห้า ไฟต์หลัง ชนะรวด เป็นนักมวยจอมน็อกเอาท์ เป็นมวยไฟเตอร์เปิดเกม ประเภทเตะขาต่อยหมัด สอง ระยะประชิดถือว่าอันตราย ประเภทไม่มีเกียร์ถอย กล้าแลกกล้าบวก คู่นี้แลกกันสนุก ประเภทหาเกียร์ถอยไม่เจอทั้งคู่ คาดว่าจะไม่ต้องพึ่งคะแนนนะครับสำหรับคู่นี้เป็นการชิงแชมป์ว่างในรุ่น หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์เวทีมวยช่องเจ็ดสี คู่นี้ชอบไปที่เพชรหนึ่งเพชรมวยไทยยิมครับชกในเวท หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ดูว่าจะได้เปรียบเป็นเวทธรรมชาติสำหรับเพชรหนึ่งส่วนเพชรสังวานไฟนี้ลดเวทลงมา วันชกต้องดูอีกครั้งว่าจะมีปัญหาเรื่องน้ำหนักหรือไม่ชอบที่เพชรหนึ่งเพชรมวยไทยยิมไฟนี้จะเอาชนะน็อกเพชรสังวานสอสมานกาเหม็นไปได้ครับสำหรับคู่เอกในรายการศึกมวยไทยเจ็ดสี มาสรุปกันอีกครั้ง คู่ที่หนึ่งชอบไปที่ฟิวส์พดุงชัยมวยไทยยิมครับ ฝีมือหลักเหลี่ยมเป็นมวยดีกว่า เต็มเวทกว่าครับ ไฟนี้จะเอาชนะตำนานสยามพุ่มพันม่วงไปได้นะครับ คู่ที่ สอง ชอบที่ไทยแลนด์สอลูศักดิ์ครับ กระดูกมวย การผ่านมวยดีกว่า ชิงจังหวะกันทีต่อที มีลูกเก่าลูกเหลี่ยมดีกว่า ไฟนี้ไทยแลนด์สอลุงศักดิ์จะเอาชนะปูตินสอเทียนโพไปได้นะครับ คู่ที่ สาม รองคู่เอกชอบไปที่โปเย่แอสสันป่าตองครับ ฝีมือมวยต้นๆดีกว่า รอดักรอสวน หลักเหลี่ยมดีกว่า แข้งขวาหนักแรง หน้าเสือเสียงเชียร์ในเวทีดีกว่า ไฟนี้โปเย่แอสสันป่าตอง จะเอาชนะหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยไปได้นะครับ คู่ สี่ ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับชอบไปที่เพชรหนึ่งเพชรมวยไทยยิม ชกในเวท หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ร่างกายแกร่งทั่วแผ่นอาวุธหนักแรงธาตุมวยดี มีความกระหายในชัยชนะ ไฟนี้เพชรหนึ่งเพชรมวยไทยยิมจะชนะน็อกเพชรสังวานสอสมานกาเมนคว้าแชมป์ หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์เวทีมวยช่องเจ็ดสีไปได้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการให้ข้อมูลนักมวยพร้อมวิเคราะห์ฟันธงศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนคู่มวยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ขอบคุณที่ติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
วันอาทิตย์บ่ายสองโมงกว่าหันหน้าเข้าจอ ชมมวยตู้มวยไทยเจ็ดสีมีมายาวนาน ชมสดสดนัดเธอ วันอาทิตย์บ่ายสองโมงกว่าหันหน้าเข้าจอ ชมมวยตู้มวยไทยเจ็ดสีมีมายาวนานชมสดสดนัดเธอเออเออเออสี่คู่มวยไทยอาวุธทับครบเครื่องมัดเท้าเข้าศอกออกกันนัวรัวรัวให้หนักสำเนียงนักสู้ลูกผู้ชายที่มวยในตำนาน สืบสานมรดกไทย ดังไกลทั่วโลกมวยไทยเจ็ดสี
Okay.